สุราหมักข้าวหอม
อืมข้าวหอมสูตรอะไร
สูตร 212 224 236 248 ชาวบ้านบอกว่าสูตรนี้ทีเด็ดมาก
อืม โอ้ต้องลองแล้วคุณเลขา
กินแล้วหงายเงิบ
โอ้
<laughs>
ต้องลองแล้วคุณเลขา
ท่านนายกวันนี้เองมาเยี่ยมชมชาวบ้าน นี่เป็นผลิตภัณฑ์ของชาวบ้าน เป็นเครื่องดื่มสุราก้าวเตลิด
อืม อ๋อ
นี่
นี่คือโครงการที่เราหานโยบายไว้ใช่ไหม
ใช่
โครงการก้าวเตลิดของเราใช่ไหม
ถูกต้องโครงการก้าวเตลิด
อ๋อ ไหนลองเอามาชิมดูซิคุณเลขานี่มีอะไรบ้าง
อุ้ย นี่อันแรกเด้นี่มานี่ อันนี้
อะไรครับ
ท่านถือไว้ก่อน
โอ้โห ใช้นายกอีก
อันนี้
อันนี้คือเครื่องดื่มอะไรครับ
เป็นไวน์ถือออกไปหลังๆหน่อยท่านมันจะบังนะ
ไวน์ โอ้ ไวน์อะไรครับ
อันนี้เป็นไวน์มะแงว ผสมกับมะทัน
โอ้ โอ้โหอันนี้มากี่ปี
ห มักมาแล้ว 1,500ปี
อืมต้องลองอืม
นี่สูตรเด็ด ท่านต้องชิมดูด้วยนี่
อืม อืม โอเคพอแล้วคุณเลขาเดี๋ยวผมชิมหลายอย่างเดี๋ยวผม จะแป้จะอิ่ม
เดี๋ยวจะแป้เหรอ เดี๋ยวท่านก่อนจะชิมคนแบบนี้
อ๋อ โอ้นี่ท่านนายกนี่
กินไวน์ก็ต้องทำแบบนี้นะท่านนายกเอามา
ไม่รู้เลยเนี่ยอืมอืม
อ่ะ เนี่ยเป็นไงคะ
โอ้
โอ้โห
อันนี้ไว้อะไรนะ
ไวน์มะแงวบวกมะทัน
โอ้โหหมักกี่ปี
1,500 ปี
โอ้โหอร่อยมากคุณเลขาอืม
สูตรเด็ดเลยนี่ดิฉันได้มาสดๆร้อนๆอ่ะอันนี้ถือไว้ก่อนท่าน
สูตรเด็ด อืม อืม โอ้ถืออีกแล้ว อืม
<laughs> นี่ เป็น
อะไร
สุรา
สุราอันนี้
หมักข้าวหอม
อืมข้าวหอมสูตรอะไร
สูตร 212 224 236 248 ชาวบ้านบอกว่าสูตรนี้ทีเด็ดมาก
อืม โอ้ต้องลองแล้วคุณเลขา
กินแล้วหงายเงิบ
โอ้
<laughs>
ต้องลองแล้วคุณเลขาอืม
โอ
พอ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 โอ้
้ เดี๋ยว
เดี๋ยวผมเมานะ
ท่าน สูตรเด็ดเขา
อืม
ชิมไว้ต้องจิบจิบก่อนท่าน
อืมอืม
ท่านลองชิมดู
ต้อง ต้องทำอย่างนี้ใช่ไหมคุณเลขา
ใช่ท่านต้องจิบ จิบนิดหน่อยจิบจิบ
อืม
พอให้รู้รส อ๋อ
อืม
เป็นยังไงบ้างคะ
อืมดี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 โครงการสุราก้าวไกลเราจะได้
สูตรเด็ดด้วยนี่ท่าน
พัฒนา สูตรเด็ดใช่ไหมคุณเลขาอืม
ใช่ โอ้โหกว่าฉันจะหามาจากชาวบ้านได้
อืม อันนี้คืออะไร เหล้า
เหล้าหมัก
เหล้าหมักข้าวหอม
ข้าวหอม
212 224 236
248
โอ้โหสูตรนี้มัน เหลือเชื่อมันเหลือเกินจริงๆคุณเลขา เหลืออะไรอีกบ้าง
นี่สุดท้ายของเราทีเด็ดและตัวเด็ดมากตัวนี้ชาวบ้านบอกว่า
อืมอืมอะไร
ถ้าไม่ได้ลองไม่ได้เลย
โอ้
ท่านถือไว้ก่อน
อืม คุณเลขาจัดมาเลยคุณเลขา
นี่คือเหล้าหมักอะไรไม่ใช่ขอโทษค่ะ
อืม อะไร
ตัวนี้มันเป็น
อะไรครับคุณเลขา
อะไรนะ
อะไรล่ะ
ยาดองสูตรพิเศษ
โอ้โห ยาดอง อือหือ
กินปุ๊บเมียกระทืบปั๊บ
โอ้ นี่ผมจะกลับบ้านได้ไหมคุณเลขาวันเนี้ยคุณอย่าลิ้นเยอะอื
โอ้โย ของดี เสียดายเนาะ
ถือร่มไว้คุณเลขา
เฮ้ย ท่านก็ได้
โครงการสุราก้าวไกลเราก็
สุราก้าวเตลิด
เอา สุราก้าวเตลิด
โอ้ย ท่านก็ได้ ความจำเลือนๆ ไหม
อันนี้คืออะไร
เนี่ย
เหล้าอะไรนะ
ยาดอง
โอ้ ยาดอง โอ้
สูตร
สูตรอะไรอ่ะ
กินปุ๊บเมียกระทืบปั๊บ
โอ้ ตายแล้ว
ท่านลองก่อน
โอเค โอเค
อันนี้ต้องกินทีเดียวหมดเลย
กินทีเดียวหมดเลยใช่ไหม
ใช่ สูตรนี้ต้องทีเดียวหมดปุ๊บ กินปุ๊บเมียมากระทืบปั๊บ
โอ้ ผมจะกล้าเข้าบ้านเหรอวันนี้คุณเลขา
เป็นอย่างไร
โอ้
ถ้าท่านกลับบ้านแล้วก็มาบอกอีกทีนะเด้อ
ผมคงจะไม่กล้ากลับหรอก
สุดยอดใช่ไหม
เยี่ยม เยี่ยม สุดยอด
สามสุรา สาม
โอเค
สุดยอดเลย
หนึ่ง สอง สาม สุดยอด